สวยสวย แสงอาทิตย์สาดส่อง สวยงามครับ สวยงามของอำไพ เลี้ยงไก่ก่อนเด้อ ไม่ได้มาหาเขา สองแรงละ สองแรงสองแรง ต้องไอ้ต้อง ไงมั่งลูกเอ้ย อ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ะ มาครับโปรยให้ตรงนี้เลยนะ อ่า เอาอ่ะ เอาอ่ะ โอเค อ่ะ เอาอ่ะ หาวิธีอย่างไร เอาแล้วอ่ะ อย่าตีกันอย่าตีกัน ปีใหม่แล้วห้ามฮบกันหรอกอยู่ด้วยกันดีๆอยู่ด้วยสัมพันธ์ทำไมตี ตีกันได้อะไรวะ ว่ามึงก็ได้แผลไอ้ตัว ก็ต่างคนต่างได้แผล ไม่เห็นได้อะไรเลย อยู่ด้วยกันดีๆลูกอ่ะกินด้วยกัน อ่ะตัวหนึ่งมากินตรงบนนะ มากินข้างบนนี่เร็ว มามา เร็วเร็วเร็ว ให้ทอง ตัวหนึ่งมากินบนเร็ว